มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ส่วนตัวแล้วมีความประทับใจมาก แล้วก็อยากนำมาเล่าให้กับพี่น้องฟัง แต่ก็ไม่มีเวลามากพอที่จะรวบรวมเรื่องราวของเขา แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีที่สามารถกระทำได้สำเร็จ เป็นเรื่องจริงที่น่าเหลือเชื่อว่าเขาผ่านเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้มาได้อย่างไร จะเป็นใครไม่ได้นอกจากลุยส์ เซมเพรินีเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองและอยากจะชวนพี่น้องว่าให้ชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ว่าฝันร้ายที่กลายเป็นพรอันยิ่งใหญ่ได้อย่างไร จากภาพยนตร์ที่โด่งดังเรื่องหนึ่งคือ Unbroken คนแกร่งหัวใจไม่ยอมแพ้ ผลงานกำกับและอำนวยการสร้างโดยแองเจลิน่า โจลีสร้างมาจากหนังสือเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องจริงที่สร้างแรงบันดาลใจไปทั่วโลก ชีวิตเริ่มดีขึ้นจากการที่ได้ลงแข่งขันกีฬาโอลิมปิก แต่แล้วก็ต้องเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองเครื่องบินของเขาถูกยิงตก และลอยคออยู่ในทะเลนานเป็นเวลาหลายวัน เจอฝูงฉลามขาดอาหารและน้ำเพื่อนร่วมทีมหลายคนเสียชีวิต และในที่สุดถูกจับไปเป็นเชลยของทหารญี่ปุ่น ถูกจองจำแต่ว่าความทุกข์ทรมานที่ได้รับนั้นไม่ว่าจะแสนสาหัสเพียงใดก็ตามเซมเพรินีก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้โดยที่เขาไม่เคยยอมแพ้ และทำให้หลายคนต้องการที่จะทราบเรื่องราวบางอย่างเพิ่มเติมจากชีวิตของเขา เขาเริ่มต้นเล่าด้วยพระวจนะที่บอกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า สมัยเด็กเป็นคนนิสัยไม่ดีเป็นเด็กเลวลักขโมยอันธพาลถูกจับก็หลายครั้งจนพี่ชายบอกว่าต้องหาอะไรสักอย่างให้เขาทำและนั่นคือการวิ่งแข่งขันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับเซมเพรินีเขาบอกว่าถ้าไม่เช่นนั้นเขาคงเข้าไปอยู่ในคุกอย่างแน่นอน จนกระทั่งเข้าแข่งขันในระดับท้องถิ่นในระดับประเทศและระดับโอลิมปิก ประสบการณ์สอนเขาว่าห้ามยอมแพ้สู้จนเข้าเส้นชัย และเขาใช้หลักการนี้มาใช้เมื่อเป็นเชลยแก่ทหารญี่ปุ่น ถ้าฉันทนได้ ฉันก็ทำได้ ถ้าคุณต้องการชนะ คุณต้องไม่ยอมแพ้ จากความสามารถอันโดดเด่นจากการเป็นนักวิ่งที่มีชื่อเสียงในระดับโอลิมปิก และชีวิตของเขาก็เริ่มหักเหและเปลี่ยนเมื่อต้องรับการเกณฑ์ทหารอยู่ในกองทัพอากาศ ในเดือนพฤษภาคม 1943 ซัมเปรินีและลูกเรือได้ออกทำการบินปฏิบัติตามหน้าที่เพื่อค้นหานักบินจากเครื่องที่ถูกยิงตกในมหาสมุทรแปซิฟิก แต่แล้วกลับเป็นว่าเครื่องของเขามีปัญหาและตกลงในมหาสมุทร มีทหารทั้งหมด 11 นาย มีเพียงแซมเปรินีและเพื่อนอีก2คนเท่านั้นที่รอดชีวิตในเบื้องต้น แต่แล้วอีกหนึ่งคนก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ทั้งสองติดอยู่บนแพอยู่กลางมหาสมุทรเป็นเวลาถึง 47 วัน และแพของเขาก็ห่างไกลเรื่อยๆจากจุดที่เครื่องบินเขาตก 2,000 ไมล์ และในที่สุดก็ตกอยู่ในวงล้อมและถูกจับเป็นเชลยของทหารชาวญี่ปุ่น ความโดดเดี่ยวบนท้องทะเลก็ยาวนานมากพอ แต่เมื่อถึงฝั่งถูกจับไปเป็นเชลยและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสยดสยองและความโหดร้ายต่อการเป็นเชลยศึกของญี่ปุ่น ทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ ถูกทุบตีอดอาหาร อดอยากรวมทั้งภาวะบีบคั้นทางจิตใจอย่างรุนแรง โดยจ่าสิบเอกซึ่งเป็นหัวหน้าค่ายที่คนเขาเรียกกันว่าเบิร์ดหรือมุตสึอิโระ วาตานาเบะ ซึ่งเป็นผู้ที่ฉีกภาวะจิตใจและร่างกายของเขาอย่างรุนแรง จากการถูกจำจองเป็นเวลา 2 ปีแซมเปรินีถูกทางการสหรัฐประกาศอย่างเป็นทางการว่าเขาเสียชีวิตในสนามรบ แต่ในที่สุดเมื่อทราบความจริงว่าเขายังรอดชีวิตและสุดท้ายได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระหลังจากสงครามสิ้นสุดลงในปี 1945 และเขากลับมายังสหรัฐ ชีวิตหลังสงคราม ความเจ็บปวดทางด้านร่างกายและจิตใจมีผลกระทบรุนแรงต่อชีวิตของเขาหลังจากที่เขากลับบ้านแล้ว เขาต้องพยายามรักษาโรคพิษสุราเรื้อรัง เขาและซินเทียภรรยาซึ่งแต่งงานกันมา 54 ปีก็อยู่ในภาวะใกล้ที่จะหย่าร้าง แต่ก็ยังประคับประคองกันได้จนภรรยาของเขาได้จากไปในปี 2544 สิ่งที่นำเซมเปเรนีสามารถที่จะกลับกู้คืนชีวิตของเขาได้อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเขามีโอกาสได้ฟังคำเทศนาของบิลลี่ เกรแฮมที่ลอสแอนเจลิสในปี 1949 คำเทศนาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตภายในได้สร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับเซมเปเรนีเป็นอย่างยิ่งและรับการบำบัดรักษาจนกระทั่งหายดีเป็นปกติ หลังจากชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง เขาและบิลลี่ เกรแฮมได้มีสมรรถภาพและมิตรภาพที่วิเศษจากการที่เขาได้ยินคำเทศนาของบิลลี่ เกรแฮมและมีความสนิทสนมจนถึงวาระสุดท้ายเซมเปเรนีหลังจากที่ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงในปี 1950 เขามีโอกาสกลับไปญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อพบกับผู้คุมที่คุมเขาและก็ทำร้ายเขาเพื่อที่จะให้อภัยแก่เขาเหล่านั้น รวมทั้งเขาอยากจะเจอเบิร์ต วาตานาเบ้แต่ชายคนนี้ก็ปฏิเสธในการที่จะพบเขา หลังจากนั้นในปี 1998 เซมเปรินีกลับมาญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งในฐานะผู้ถือคบเพลิงในการแข่งขัน กีฬาฤดูหนาวที่นากาโนะและพยายามที่จะขอพบวาตานาเบ้หรือเบิร์ดอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังคงได้รับการปฏิเสธ เซมเปรินีเสียชีวิตเมื่ออายุ 97 ปี ในวันที่ 2 กรกฎาคม 2014 เรื่องของเขาสร้างความประทับใจและเป็นแรงบันดาลใจอย่างมากแก่แองเจลิน่าโจลีจนสร้างภาพยนตร์ชื่อ Unbroken และได้รับรางวัลตอบรับมากมาย จากประโยคแรกที่เซมเปรินีให้สัมภาษณ์ มาจากพระวจนะที่กล่าวไว้ว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดี แก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. และจากพระวจนะตอนนี้เราพบว่าหลายคนมีประสบการณ์ที่ดีและยอดเยี่ยม และลึกซึ้งกับพระเจ้า กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตอย่างหนักหน่วง และพระเจ้านำพาเขาให้ผ่านพ้นมาได้ และนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระวจนะตอนนี้ยังคงมีฤทธานุภาพของพระเจ้าที่ซ่อนอยู่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงเราได้ จากชีวิตของเซมเปรินีผ่านพระวจนะตอนนี้เราได้เรียนรู้หลายอย่างเลยทีเดียว ไม่ว่าใครจะเคยเป็นอย่างไรมาก่อนในชีวิตที่เกิดขึ้นในอดีต พระเจ้ายังคงรัก ให้โอกาส สนพระทัยและเอาใจใส่เราเสมอ และที่สำคัญพระเจ้าทรงให้อภัย เหมือนดังเช่นในวัยเด็กของเซมเปรินีที่เขารู้ว่าเขาเป็นเด็กที่เกเรมากๆคนหนึ่ง แต่ก็ได้รับโอกาสจากพระเจ้า เราพบว่า ทุกประสบการณ์ของชีวิตไม่ว่าประสบการณ์นั้นจะดีหรือว่าเลวร้ายเพียงไรก็ตาม พระเจ้าจะทำให้สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นสิ่งดีเสมอแก่ทุกคนที่เชื่อและติดตามพระองค์ เพียงแค่เรายอมรับพระองค์ต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา และยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในของเราทั้งหมดเสียใหม่ ดังเช่นประสบการณ์ที่ร้ายแรงและรุนแรงที่เขาเคยประสบมาในขณะที่ติดคุก และถูกคุมโดยทหารญี่ปุ่น รวมทั้งต้องมีความอุตสาหะ มีความภาคเพียรพยายามในสิ่งที่ทำอย่างเต็มที่ เช่นการวิ่งแข่งขันซึ่งต้องใช้ความเพียรพยายามและความฝึกฝนอย่างมาก รวมทั้งการรอคอยอยู่ในทะเล 47 วัน ซึ่งต้องเพียรพยายามอย่างสูง และของที่สุดคืออุตสาหะภาคเพียรพยายามในขณะที่อยู่ในคุกในค่ายกักกัน และเขาบอกว่าถ้าฉันทนได้ ฉันก็ชนะได้ ก็คงเป็นใจเดียวกันกับที่พระเจ้าอยากจะหนุนใจเราทุกคนที่ให้เรามีใจสู้จนถึงที่สุด เหมือนมาระโกบทที่ 13 ข้อ 13 ก็บอกว่า คนที่สู้จนถึงที่สุดผู้นั้นก็จะรอด แค่พระวจนะตอนนี้ก็ทำให้เรามีใจฮึกเหิมและสู้ขึ้นอีกมากมาย ถ้าคุณต้องการชนะอันดับแรกคุณต้องไม่ยอมแพ้ และสุภาษิตก็ได้เตือนเราอย่างดีว่าโดยเฉพาะการที่เราไม่พ่ายแพ้ต่อการอธรรมทั้งหลาย เพราะพ่ายแพ้ต่อการอธรรมก็เหมือนน้ำพุที่มีโคลนเข้ามาปน และเหมือนกับน้ำบ่อที่มีความสกปรก และประการสุดท้ายการให้อภัยคือสิ่งที่ยากที่สุด แต่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะหยิบยื่นให้แก่กันได้ เพราะพระเจ้าทรงให้อภัยเราก่อน พระองค์ทรงชำระล้างความบาปชั่วภายในของเราทั้งหมดก่อนเป็นอันดับแรก และเพราะรากฐานและพื้นฐานที่สำคัญนี่เองที่เรารู้ว่าเราเป็นคนบาปคนหนึ่งที่พระเจ้ารักเราให้โอกาสเรา ก็สมควรเป็นอย่างยิ่งที่เราจะรักคนอื่น ให้อภัยคนอื่น แม้ว่าสิ่งนั้นๆจะเป็นสิ่งที่ยาก แต่ชีวิตของเซมเปรินีก็ได้แสดงเป็นตัวอย่างให้กับเราอย่างชัดเจน เพราะเขามีประสบการณ์ในความเลวร้ายที่ยากแก่การให้อภัย เรียกว่าอาจจะเป็นที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ ฉะนั้นเมื่อเราร้องขอให้พระเจ้ายกโทษความผิดบาปของเรา ก็สมควรอย่างยิ่งที่เราจะยกโทษความผิดบาปต่อพี่น้องของเรา และนี่คือเรื่องราวของคนที่มีฝันร้าย แต่ในที่สุดกลับกลายเป็นพรที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตของซิมเปเรนีสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วโลก เพราะจุดเปลี่ยนอยู่ที่รับให้พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเขาก่อนเป็นอันดับแรก ในเวลานี้ พระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนฝันร้ายของทุกคน ให้กลายเป็นพรอันยิ่งใหญ่ได้ จากการช่วยกู้ ช่วยเหลือและเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเยซูคริสต์และนี่สำแดงถึงความรักความเมตตาโอกาสที่พระเจ้าให้กับเราทั้งหลายทุกคน ขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจและจิตวิญญาณ จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ